สวัสดีจ้า วันนี้สาวพรจะพาไปดูรถเด้อจ้า รถสาวพรจอดไว้ห้าวันแล้ว ยังไม่ได้ลงจากบ้านเลย สงสัยเขายกไปแล้วมั้งนี่ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่จนถึงยี่สิบเก้ายังไม่ลงจากบ้านเพิ่งจะลง แล้วก็จอดไว้อยู่หน้าช็อป เขาห้ามจอดนานด้วย แต่ว่าจอดไปตั้งห้าวันแล้ว จะไปลุ้นดูว่ามันยังอยู่ไหม ไม่ใช่เขายกไปแล้วเหรอ อันนี้รถเมล์รถเมล์มาถึงหน้าบ้านเลยจ้า แต่ว่าป้ายมันอยู่นู่นต้องเดินไปอีกเราจะข้ามคลองสโนว์นี่ไปได้ยังไงแข็งมากเลยนะนี่ แข็งโป๊กเลย ก้อน ก้อนนี่แข็งมากเลยวันนี้ลบสิบสองจ้า ลบสิบสอง ยังอยู่ไหมเนาะรถนี่ ไม่ใช่เขายกไปแล้วเหรอถ้าเขายกรถเราไปนี่เราต้องจ่ายค่ายกเขาอีก จ่ายค่าไปจอดอยู่ที่เขายกไปอีกจ้า หนักเลย ตรงทางเดินเขาเอาเกลือมาโรย ก็เลยละลายหิมะก็เลยละลาย ลุ้นอยู่เนี่ยว่ารถจะยังอยู่ไหม ห้าวันแล้วจอดเอง ถ้ามันยังก็ไม่รู้จะสตาร์ทติดหรือเปล่าเด้อ แข็ง แช่แข็งไปหมดแล้วยังอยู่ยังอยู่ เห็นแวบๆ เห็นแวบๆ แต่ไม่แน่ใจว่าเขามาเขียนป้ายติดใส่ไว้ในรถหรือเปล่าเด้อ ร้านไอติม มันคือเงียบแท้ร้านไอติม ไม่มีคนกินบ่เขาปิดเหรอ หนาวลบสิบสอง ไม่มีใครกินไอติมเลยจ้า อันนี้เป็น shop shop ไอซ์แลนด์ เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา นี่จ้ะรถ รถสาวพรอยู่นี่ ห้าวันแล้วออกได้หรือเปล่านี่ ที่สำคัญนี่ มันจะสตาร์ทติดไหมน้อ หนักเอาการอยู่นั่นนี่ ล้ออะไรแข็งอยู่นั่น น่าจะไม่มี ป้ายอะไรติดไว้นะนี่ ห้าวัน ห้าวันเต็มเต็ม โอ้ จะขับออกได้บ่นี่ ตายตายตาย ท่วม ที่สำคัญเนี่ยมันสตาร์ทติดหรือบ่เนาะ สตาร์ทติดไหม โอ้ย ทำไมมันหนักอย่างนี้ เต็มหลังคาเลย ลุ้นลุ้นลุ้นจ้ะ ลุ้นว่ามันจะสตาร์ทติดไหม ว้า หนาขนาดนี้ หนาขนาดนี้ จะออกได้ไหม มึงมึงมึง เฮ้ย ย่างเข้าไปก็ลึกส่ำหัวเข่าเลยจ้ะพี่น้อง ลุบ <laughs> ลุบส่ำหัวเข่าเลย จะเปิดได้ปุ๊ยังแข็งข้างนี่อ๋อได้อยู่เปิดได้อยู่ ตายตาย โอ้ บาดนี่ เปิดออกมาได้อยู่แต่ว่าสิสตาร์ทติดหรือบ่ พี่น้องมาลุ้น ซอยกันจ้า ว้า ความหนา สตาร์ทกับมือแข็งอ่ะ ขนาดใส่ถุงมือกัน โอ้ย ขวัดหารถ ขวัดเอาเด้อพี่น้องรถนี่ ถ้าบ่ใส่ถุงมือนี่แข็งแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ลุบหัวเข่า สตาร์ทติดอยู่บ่ รอลุ้น ที่ปัด เราจะสตาร์ทยังไม่ได้เลยจ้าเราต้องปัดออกก่อน พอสตาร์ทไปเดี๋ยว ที่ปัดมันจะทำงานมันก็หนัก ก็จะหัก อันนี้ตกมาแค่วันเดียวเลย ตกมาเมื่อวันที่ยี่สิบห้า วันเดียว ถ้าเกิดตกทุกวันนี่ ท่วม หลังคารถ ปัดอันนี้ออกแล้วก็จะลุ้น ว่าสตาร์ทติดไหม เดี๋ยวข้างหลังเข้ามา ต้องเอาพลั่วนี่ พลั่วมาตักออกให้กัน จะถอยออกได้ไง ต้องเอาพลั่วตักติดเลยจ้า ติดเลย ตก ท่วมคักท่วมแน่ ลุ้นลุ้นจ้ะ ไปนี่ก่อน สตาร์ทมันก่อน มันยัง ติด อยู่ว่า สาธุสาธุขอให้ติดเด้อจ้า ฮั่น ติดอยู่จ้า เกือบสิบรอด ดูขนาดติดกันยังดังคลึกคลึกคลึก มันสิรอดอยู่บ่นี่ เสียงเสียงว่าน่ารอดเลยนี่ เสียงเครื่อง เสียงเครื่องไม่น่ารอดเลยจ้า เสียงแผ่วมาก มือ มือเริ่มแข็งแล้วจ้า <laughs> เปิดล้อ เอาเสียงคือสิบ่รอดเด้อดิ เสียงแผ่วๆ <laughs> ท่อไอเสียไอ เสียงเครื่องคือดัง แบบนี้ สิรอดอยู่บ่ ห้าวันเต็มๆจ้าแช่ฟิตไปไม่ได้สตาร์ทเครื่อง นั่นนั่น ค่อยๆลงแล้ว ค่อยลงค่อยลง จะลำบากเรียกคนมาชาร์จให้ อันนี้ก็ เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงจ้า คล้ายๆเซเว่นอีเลฟเว่น ของประเทศไทยแต่อันนี้เป็นของประเทศไอซ์แลนด์จ้า หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา ปกติเขาจะให้แต่คนลูกค้ามาจอดจ้า แต่วันนั้น ไม่มีที่จอดสาวพรก็เลยมาแอบจอดตรงนี้จ้า ห้าวัน เพิ่งมาดูนึกว่าเขายกไปแล้ว มันก็ยังเหลืออยู่จ้า ขอบคุณที่รับชมรับฟังคลิปสาวพรจ้า สวัสดีโชคดีปีใหม่ด้วยจ้าขอให้เฮงๆรวยๆทุกคน พรุ่งนี้หวยออกขอให้เฮงๆถูกหวยกันทุกคนด้วยจ้าสาธุสาธุ ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยเด้อ ขอจักสิบสองล้านก็พอด้วยจ้า ที่ได้ไปเมืองไทยหาอีแม่ เฮงๆรวยๆทุกคนจ้าสวัสดีจ้า